วันนี้ค่ะ ส้มกิมจอนะคะ ออกลูกดกเต็มต้นเลยนะคะ ที่จริงต้นก็เล็กมากเลยนะคะ ต้นขนาดนี้ประมาณ 5 ปีเองค่ะ ลูกเต็มเลยนะคะ กิมจอเนี่ยเป็นส้มกินทั้งเปลือกนะคะ จะมีอยู่ 2 ชนิดนะคะ ชนิดที่เป็นทรงรีนี่นะคะ เปลือกจะหนานะคะ อันนี้ทรงกลมค่ะ ทรงกลมนี่จะหวานกลมกล่อมทั้งหมดเลยนะคะ ประโยชน์ของมันนี่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะรับประทานนะคะ ป้องกันมะเร็งลำไส้กระเพาะนะคะ ทั้งสามารถที่จะละลายเสมหะนะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีเยอะมากๆเลยนะคะ เราไม่ต้องไปรับประทานยาแผนปัจจุบันมากนะคะ สามารถที่จะปลูกต้นส้มกิมจอเนี่ยไว้ที่บ้าน เราก็ไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้มงคลด้วย สามารถที่จะปลูกในกระถาง แล้วก็เป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่ที่ท่านนับถือได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หวานมากๆเลยนะคะ ส้มกิมจอเนี่ยมาจากจีนแล้วก็ไต้หวันนะคะ ตอนนี้ปลูกที่ไทยเยอะมากๆเลยนะคะ แต่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ปลูกที่บ้านนะคะ เราจะได้เอามาดูแลสุขภาพได้นะคะ ตามฤดูกาลนะคะ เห็นไหมคะ เปลือกมันจะบางนะคะ โทษนะคะ จะขอชิมให้ดูค่ะ นะคะ หวานมากเลยค่ะ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ ถ้าเรามีที่บ้านนะ เราก็จะได้ดูแลสุขภาพได้ ธรรมชาติบำบัดค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับธรรมชาติบำบัดนะคะสวัส